สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ค่ะข่าวขึ้น feed ของทางโซฮูอีกแล้วนะคะคุณหลี่ซินค่ะโปรโมทละครนะคะเป็นครั้งแรกเลยในรอบ 17 ปีค่ะเธอนั้นไม่ค่อยเคลื่อนไหวเนาะบนโลกออนไลน์สักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเว่ยป๋อหรือว่า WeChat ใดๆก็ตามนะคะบอกได้เลยว่า <laughs> พอเธอขยับปุ๊บขึ้น feed เลยนะคะก็หลี่ซินโปรโมทละครเป็นครั้งแรกในรอบ 17 ปีท่ามกลางเพื่อนฝูงในวงการบันเทิงที่คอยให้การสนับสนุนค่ะก็เป็นข่าววันที่ 7 นะคะตุลาคมปี 2025 กันเลยค่ะคุณหลี่ซินนั้นนะคะมีแชทผ่านทาง WeChat ซึ่งก็เต็มไปด้วยกิจกรรมเนาะโมเมนต์อะไรเงี้ยมากมายเป็นครั้งแรกในอาชีพนักแสดงของเธอเลยนะคะนักแสดงหญิงนะคะผู้ซึ่งปกติเนี่ยจะไม่เป็นที่รู้จักมากนักในโลกออนไลน์เพราะว่าคุณหลี่ซินเธอเก็บตัวค่ะเพื่อนๆดังนั้นวิธีการเก็บตัวของเธอนั้นปลอดภัยจากเรื่องข่าวฉาวใดๆต่างๆนานาตอนนี้มีละคร on air นะคะอริรักลิขิตใจค่ะก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะซึ่งแบบหลายๆคนแม้กระทั่งนักข่าวบันเทิงก็แซวเธอกันใหญ่เลยนะว่าเห็นแล้วเนี่ยฉันแทบจะร้องไห้เลยนะคะเพราะว่านี่คือครั้งแรกของหลี่ซินในการโปรโมทละครของเธอในรอบแบบหลายปีทุกคนช่วยกันนับนะคะนั่นก็คือ17ปีด้วยกันนะคะซึ่งเธอก็ประมาณโพสต์ประมาณว่าฉันหมดปัญญาแล้วนะทุกคนมาที่ไอฉีอี้แล้วก็รับชมละครของเราได้อริรักลิขิตใจจากนั้นเนี่ยคือสั้นๆขนาดนี้แหละแต่ก็โอเคแล้วข้อความจากแฟนๆบนโซเชียลมีเดียก็มาสร้างความประหลาดใจแล้วก็รู้สึกประมาณว่าโอ้ยหลี่ซินเธอไปอยู่ไหนมา <laughs> ทำไมตลอด17ปีนับตั้งแต่ที่เธอเดบิวต์เข้ามาเนี่ยนะคะก็คือเธอไม่มาโพสต์เลยไม่เคลื่อนไหวเลยบนโลกออนไลน์แห่งนี้นะคะหลี่ซินนั้นยังคงรักษาภาพลักษณ์นะคะอย่างที่แบบอยู่เงียบๆแล้วก็ไม่แข่งขันไม่แบบเขาเรียกว่าความทะเยอทะยานของเธอมีเป็นศูนย์ในโลกออนไลน์นะคะเพื่อนๆไม่แข่งขันใดๆกับใครค่ะเพราะฉะนั้นในครั้งนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์เลยนะคะที่เธอโพสต์เพื่อจะมาเชียร์ละครคือมาให้แบบโปรโมทให้ทุกคนมาดูซีรีส์เรื่องใหม่ของเธอค่ะซึ่งในที่สุดแล้วนะคะก็เหล่านักแสดงแล้วก็รวมทั้งนักข่าวสายบันเทิงก็บอกว่าเอาแล้วหลี่ซินนะคะแหวกกฎเดิมๆของเธอเสียทีนะคะแล้วก็นักข่าวบันเทิงเองก็ให้ความคิดเห็นเนาะหลายๆแบบบล็อกเกอร์เลยเขาก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่ได้เห็นหลี่ซินนั้นโปรโมทละครค่ะซึ่งจริงแล้วการโปรโมทแบบนี้ก็เรียกว่าเธอก็โพสต์แบบธรรมดาธรรมดา นะแล้วก็แน่นอนตามปกติแล้วเนี่ยมีความเคลื่อนไหวบนเวยป๋อก็จริงแต่ว่าเป็นแบบปกติสุดๆเลยนะคือไม่มีอะไรที่จะมาสร้างประเด็นได้เลยสำหรับเรื่องราวของคุณหลี่ซินในวงการบันเทิงนะคะแต่อย่างไรก็ตามคือคุณหลี่ซินเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสัมพันธ์กับ กับความสำคัญนะคะกับโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงเป็นคนนิสัยดีแหละเอาง่ายๆแล้วก็เป็นคนที่เป็นศิลปินที่มีความแปลกแยกเสมอนะคะเธอไม่ค่อยจะอะไรกับใครเท่าไหร่ค่ะแล้วก็เธอไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวนะคะกับคนอื่นเลยแล้วก็การโปรโมทละครที่ผ่านมาของเธอส่วนใหญ่ก็จะปล่อยให้ทุกอย่างก็คือละครก็โปรโมทไปเองตามทางของตัวละครเองนั่นเองนะคะดำเนินไปอย่างผ่อนคลายตามวิถีพุทธนะ <laughs> แต่ว่าครั้งนี้นะคะสถานการณ์กลับแตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะเธอเองก็คงเห็นความพยายามอย่างหนักนะคะของเหล่าบรรดาทุกๆคนแล้วก็ความมุ่งมั่นของทุกๆคนในทีมงานดังนั้นเธอก็เลยเหมือนแบบมันเป็นไอ้นี่ไปแล้วเพื่อนๆเป็นเหมือนประเพณีเนาะพอมีซีรีส์ on air ออกมาพระเอกนางเอกของเรื่องก็ต้องมีการโปรโมทกันบนโลกออนไลน์อะไรเงี้ยตอนนี้ก็รออยู่จะมีไลฟ์ไหม <laughs> สำหรับในเรื่องนี้นะคะคุณหลี่ซินจะมาไลฟ์ไหมอะไรไหมนะคะก็รอดูแล้วก็แน่นอนในการตัดสินใจครั้งนี้ของเธอนะคะซึ่งแฟนๆมีกลุ่มแฟนคลับแล้วก็มีคนที่เขาสนิทเป็นแฟนคลับที่คอยติดตามคุณหลี่ซินเนี่ยก็กล่าวว่าสำหรับนักแสดงหญิงที่เกิดแบบในปีที่หลังจากปี 1990 มานะคะแล้วก็มีประสบการณ์ ในวงการบันเทิงมายาวนานกว่า 17 ปีเนี่ยคือการที่มาแสดงแบบนี้ก็คือถือได้ว่าหาได้ยากยิ่งก็คือการมาโปรโมทคือทำในสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะในระยะเวลา 17 ปีในอาชีพนักแสดงของหลี่ซินซึ่งเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่นู่นเลยนะคะประมาณ เรื่องความฝันในหอแดงอ่ะเพื่อนๆปี 2008 นะคะก็เป็นฉบับของคุณหลี่เศร้าหงที่เอามาสร้างในเรื่องความฝันในหอแดงรับบทเป็นเฉียเป่าชัยนะคะตั้งแต่วัยสาวจนกระทั่งป่วยเสียชีวิตนั่นแหละเอาล่ะนี่ก็นับมาตั้งแต่นั้นเธอก็ได้สั่งสมผลงานแล้วก็ชื่อเสียงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะซึ่งก็ถือได้ว่าเธอนั้นเนี่ยได้รับบทนะคะซึ่งมีเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะมีความสำคัญในหลายๆเรื่องถึงแม้ว่านะคะเธอจะบางเรื่องนี่เป็นตัวผู้ชายคือตัวพระเอกเดินเรื่องใดๆต่างๆนานาคือคุณหลี่ซินก็คือเล่นหมดเธอก็เล่นหมดนะคะแล้วก็ตัวของเธอก็ได้ มีการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากงาน Magnolia Award นะก็ผ่านมาแล้วเช่นเดียวกันแล้วก็ 100 Flower Award ก็มาแล้วแต่ว่าตัวของคุณหลี่ซินเป็นคนถ่อมตัวแล้วก็เป็นคนเรียบง่ายเสมอเลยนะคะ สำหรับในซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นละครแบบไหนเอ่ยที่ทำให้หลี่ซินผู้ซึ่งปกติเป็นคนแบบเก็บตัวเนี่ยทุ่มเทสุดตัวเช่นนี้แค่โพสต์ขึ้นมาบนโลกออนไลน์แค่ประโยคเดียวนะเพื่อนๆก็นักข่าวก็แซวว่าเนี่ยทุ่มสุดตัวเลย <laughs> ในการโปรโมทอริรักลิขิตใจนะคะก็เมื่อพิจารณาจากเสียงตอบรับของสาธารณชนนะคะซีรีส์เรื่องนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะในละครเนี่ยหลี่ซินรับบทเป็นฟู่อี้เซียวนะคะก็เป็นแม่ทัพหญิงฉากต่อสู้ของเธอคมชัดแล้วก็ลื่นไหลเป็นอย่างยิ่ง การแสดงอันละเอียดอ่อนของเธอนั้นโดนใจผู้ชมอย่างลึกซึ้งเลยนะคะ การแสดงของหลี่ซินในบทบาทแม่ทัพหญิงนั้นก็มีความแม่นยำมาก เต็มไปด้วยอำนาจแล้วก็ความทรหดนะคะ ชาวเน็ตคนหนึ่งที่ได้ชมละครล่วงหน้าก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าละครเรื่องนี้มีจังหวะการเดินเรื่องที่กระชับแล้วก็น่าติดตามมาก ฉากแปลกใหม่แล้วก็มีความแหวกแนวจากละครโรแมนติกย้อนยุคแบบดั้งเดิมนั่นเองค่ะ ผสมผสานองค์ประกอบของยุทธภพคือศิลปะการต่อสู้แล้วก็ความระทึกขวัญ แล้วก็การเชือดเฉือนในการแย่งชิงอำนาจด้วยนะคะ ซึ่งก็ณจุดนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้หลี่ซินนั้นออกมาสนับสนุนโปรเจกต์นี้นะคะ ซึ่งก็ทำให้เกิดความซาบซึ้งเป็นอย่างมากเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่างที่แบบพอออกมาเคลื่อนไหวปุ๊บนะคะ นอกจากนักข่าวบันเทิงแล้วก็เหล่าแฟนๆแล้วที่ไปแซวนะคะ แล้วก็ไปแสดงความตื่นเต้นกันใหญ่เลยยังมีเพื่อนนะคะ เพื่อนๆศิลปินด้วยกันไม่ว่าจะเป็นคุณกงจิน คุณจางลั่วอินนะคะ คุณจางว่านวี่ค่ะ ต่างก็หลั่งไหลเข้ามานะคะ เพื่อจะมาแบบสนับสนุนไอ้เนี้ยมากดไลค์แล้วก็มาพูดคุยอะไรเขาเรียกว่าอะไรมาตอบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือวิววิวกันใหญ่เลยนะคะนอกจากนี้เนี่ยคุณหลิวซือซือนะคะเสี่ยวจ้านมาด้วยเสี่ยวจ้านกับหลี่ซินนี้ร่วมงานกันแบบหลายเรื่องมากแต่เริ่มตั้งแต่นู่นเลยนะคะตั้งแต่ที่ยังไม่ดังเลยตั้งแต่หมาป่าจอมราชันนะคะแล้วก็หลังจากนั้นถ้าเสี่ยวจ้านเลือกนางเอกได้เองเนี่ยสังเกตได้เลยก็จะเลือกคุณหลี่ซินเพราะว่าแสดงด้วยแล้วมันแบบโล่งปลอดโปร่งอ่ะเพื่อนๆไม่มีข่าวอื้อฉาวใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณหลี่ซินจะเป็นดารานางเอกสาวที่แบบเพื่อนศิลปินผู้ชายก็จะถ้าเกิดได้มีโอกาสในการเลือกนางเอกเองเนี่ยก็จะเสนอเอาหลี่ซินมาละกันอะไรประมาณนี้นะคะก็ถือได้ว่ามีการสนับสนุนท่วมท้นเลยจากเหล่าบรรดาคนดังนะคะซึ่งอันนี้ก็ก่อให้เกิดแคมเปญเล็กๆเลยเป็นแคมเปญประชาสัมพันธ์ที่ทรงพลังอย่างรวดเร็วเลยบนโลกออนไลน์นะคะเพราะว่าแบบดาราดังๆที่คนจีนรู้จักหลายคนก็มาแบบนี้แหละมาแสดงความยินดีนะคะกับคุณหลี่ซินแล้วก็มีเฉินเจ๋อหยวนเองนะคะก็มากดไลค์แล้วก็มาคอมเมนต์ด้วยอะไรด้วยแล้วก็สำหรับ เวลาสัมภาษณ์เนาะเวลาที่เนี่ยเขาบอกว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเฉินเจ๋อหยวนนะคะนักแสดงที่เป็นพระเอกนะคะในเรื่องนี้กับคุณหลี่ซินเนี่ยมักจะเรียกนะคะมักจะเรียกคุณหลี่ซินว่าคนเก็บตัวนะคะ <laughs> คนเก็บตัวนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังคงมาร่วมมืออย่างแข็งขันในการโปรโมทด้วยแล้วก็ถึงขั้นติดต่อแฟนๆเพื่อขอคลิปคุณภาพสูงเพื่อใช้ในการโปรโมทด้วยนะคะเพื่อนๆณจุดนี้ก็ทำให้แบบ ทุกคนก็ทึ่งในฝีมือการโปรโมทของคุณหลี่ซินซึ่งเป็นการโปรโมทแบบเงียบๆแบบลับๆอะไรก็ว่าไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเรื่องนี้มีประสิทธิภาพมากเลยนะคะก็เป็นการพบกันครั้งแรกของคุณหลี่ซินแล้วก็คุณเฉินเจ๋อหยวนนั่นเองค่ะการโปรโมทนะคะที่หาได้ยากยิ่งของหลี่ซินเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะในรูปแบบการโปรโมทของอุตสาหกรรมภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์ค่ะในยุคเศรษฐกิจที่เน้นความสนใจเป็นหลักนะคะแม้แต่ผลงานชั้นเยี่ยมก็มักจะไม่เป็นที่รู้จักของผู้ชม นักแสดงนั้นเปลี่ยนจากโปรโมเตอร์แบบเฉยๆมาเป็นโปรโมทนะคะโปรโมเตอร์และก็ผู้สนับสนุนเชิงรุกไปแล้ว ซึ่งก็เป็นสัญญาณของความเป็นผู้ใหญ่ เป็นตลาดของแนวผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ ในท้ายที่สุดแล้ว การโปรโมททั้งหมดก็ถูกทดสอบด้วยบทละครด้วยเนื้อหาอยู่ดีค่ะสำหรับเรื่องอริรักลิขิตใจนั้นก็พิสูจน์อีกครั้งนะคะ ว่าเป็นการผสมผสานอย่างลงตัวนะคะ ระหว่างบทละครที่ดี แล้วก็ทักษะการแสดงที่โดดเด่น แล้วก็การพร้อมทรัพยากรของนักแสดงด้วยนะคะรูปร่างหน้าตา รวมไปถึงการผลิตเขาทำมาได้เหมือนกับแบบก็ต้องชื่นชมแอดวานชื่นชมไอชีอีแบบหลาย ๆ เรื่องเลยที่แบบทำมาเหมือนเราดูภาพยนตร์เลยนะคะ ภาพเขาสวยมากเลยค่ะ ซึ่งก็ถือได้ว่าความคิดเห็นส่วนใหญ่น่าประทับใจทั้งนั้นเลยนะคะ โดยเฉพาะเวยป๋อบนบัญชีทางการของเรื่องอริรักลิขิตใจเนี่ยก็เรียกได้ว่าบนนั้นคือยังไงดีก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะ ก็ไม่ได้มีการโปรโมทไม่ได้มีกลเม็ดอะไรหวือหวาเลยนะคะ <laughs> ก็แต่ว่าอย่างไรก็ตามมีนักแสดงแล้วก็ศิลปินเนี่ยแหละค่ะ ก็แบบ ทำงานหนักอยู่หน้าจอเนาะก็โปรโมทเรื่องนี้ <laughs> โปรโมทเรื่องนี้ด้วยผลงานนะคะ โชว์บทละครแล้วก็โชว์การแสดง ก็ถือได้ว่าความพยายามโปรโมทครั้งแรกของหลี่ซินนะก็น่าประทับใจอย่างแท้จริงเลยนะคะ แล้วก็ความคิดเห็นอะไรต่างๆของหลี่ซินที่โปรโมทขึ้นไปได้รับยอดไลค์มากมายเลย แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในวงการบันเทิงออกมาวิเคราะห์กันใหญ่เลยนะคะวันนี้เป็นแบบปรากฏการณ์ใหม่ของการโปรโมทเชิงรุกเลยนะคะของศิลปินที่มีเพื่อนฝูงซึ่งเป็นคนดังในวงการบันเทิงเยอะอย่างหลี่ซินเนี่ยค่ะก็สะท้อนให้เห็นถึงวิวัฒนาการนะคะของรูปแบบการตลาดของอุตสาหกรรมภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์ด้วยนะคะในยุคที่คอนเทนต์คือราชานั่นเองค่ะ เมื่อนักแสดงฝีมือเยี่ยมได้พบกับผลงานที่แบบถูกใจแล้วก็จริงใจเนี่ยพวกเขาก็สมควรได้รับคำชมจากผู้คนนะคะมากมาย แล้วก็เรียกหาการแบบอยากดูอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นความน่าประทับใจที่ไม่เพียงสะท้อนถึงความสัมพันธ์อันดีในอุตสาหกรรมบันเทิงเท่านั้น แต่ว่ายังสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในคุณภาพของผลงานอีกด้วยนะคะ โอ้แต่ละ น่ารักเนาะคุณหลี่ซินนะเพื่อนๆบางคนนั้นหวานก็เห็นยังมีพวกคอมเมนต์แบบใจแคบอะไรเนี่ยคอมเมนต์ประมาณว่าโอ๊ยหลี่ซินอายุตั้งเท่านี้แล้วมาแบบจับคู่กับเฉินเจ๋อหยวนพระเอกที่อายุน้อยกว่าอะไรเงี้ยนะคะ ไม่สมกันเลยมี feel แบบพี่สาวน้องชายอะไรเงี้ยเฮ้ย you ดูก่อนไปดูยังดูละครหรือยัง <laughs> ดูละครหรือยัง หรือว่าแค่มีอคติกับนักแสดงแล้วก็เห็นหน้าปกของแอดวานแล้วก็เข้ามาเลย บอกว่าโอ๊ยไม่หรอกไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นางเอกแก่ไปอะไรเงี้ยพระเอกเด็กกว่าตั้งเยอะโอ้ยตายแล้ว โอ้ยป้าเอ้ยอย่าแก่นะ you อ่ะอย่าแก่นะ อายุอย่าเยอะนะยะโอ้ยไปดูซะก่อนไปดูหนังหน้าหลี่ซินซะก่อนนะคะ บอกว่า 20 ก็ยังเชื่อเลยหนูเอ้ยอ่ะละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะ ใครคอมเมนต์ว่าหลี่ซินเนี่ยในเรื่องของความแก่นะ เฉพาะเรื่องของความอายุมากกว่าไม่เหมาะสมกับพระเอก อายุน้อยอย่างเฉินเจ๋อหยวนเนี่ยแอดวานลบออกหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ถือว่าใจแคบมาก ใจแคบมากแล้วก็แบบไม่ถูกใจไงไม่ถูกใจแอดวานแอดวานลบหมดเลยนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะ เดี๋ยวเราดูซีรีส์เรื่องอริรักลิขิตใจเป็นเพื่อนกันนะคะหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ